นี่คือหนมจีนเจ้านายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชม จานละสี่สิบบาทนะครับโอ้โหสี่สิบนี้อันนี้เส้นสดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สี่สิบบาทแล้วก็เส้นสดด้วยนะครับ กะทิปลานะครับ ทานกับผักสดนะครับใบสะระแหน่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับจะพาทุกท่านมาชิมขนมจีนเจ้านายนะครับนี่ครับร้านเขา ร้านเขาจะอยู่เส้นอำเภอกันทรลักษ์มายังอำเภอขุนหาญนะครับอยู่ริมถนนแบบนี้นะครับ ทางนี้ก็ไป ยังอำเภอกันทรลักษ์นะครับไปทะลุออกตรงบริเวณศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะครับ ทางนี้ก็ไปอำเภอขุนหาญนะครับทางนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไป ชิมขนมจีนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อร้านว่าขนมจีน เจ้านายนะครับชื่อร้านว่าขนมจีนเจ้านายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ในร้านเขาก็จะขายจานละสี่สิบบาทนะครับถ้าเราจะเอากลับบ้านหรือแยกน้ำมานั่งกินก็เป็นชุดละหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทประมาณนี้นะครับ โอ้โหมีผักให้อย่างจุใจเลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือเป็นผักกับแกล้มนะครับคุณผู้ชมครับถั่วงอก มีถั่วมีใบแมงลักนะครับแล้วก็มีไข่ต้มนะครับคุยกับพี่เขานะครับพี่เปิดวันไหนบ้างครับร้าน
อ่าวัน ยกเว้นวันจันทร์เนี่ยอยู่ทุกวันเลย
อ๋อเปิดทุกวันเลยยกเว้นวันจันทร์ที่จะปิดนะครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ สักเก้าโมงถึงบ่ายสาม
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับอ้าวผมเอา
บ่ายสามครึ่งแล้วแต่วัน
ผมเอาหนึ่งจานนะครับอ่าจานละเท่าไหร่นะ
ได้ สี่สิบบาท
อ๋อจะมีจานละสี่สิบบาทแล้วก็แยกน้ำนี่อะไรเท่าไหร่นะตอนนั้น
อ่าถ้ายกชุดอยู่ที่ร้อยสิบบาท
อ๋อยกชุดนี่คือจะแยกน้ำเป็นถาดไปให้หนึ่งร้อยสิบบาทเนาะแต่ถ้าราดจานมาก็คือจานละสี่สิบเนาะอ้าวผมเอาราดมาเลยนะครับจานละสี่สิบบาทนั่นแหละอ่ะโอเค
กะทิปลากะทิไก่น้ำยาป่า
เอ่อเอา กะทินะครับกะทินี่อะไรครับกะทิ
มีกะทิปลาแล้วก็มีกะทิไก่ค่ะ
เอากะทิปลานะครับอ่ะผมเอากะทิปลานะครับหนึ่งจานครับ อ้าวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่จานละสี่สิบบาทคุณผู้ชมดูน้ำยานะครับน่าทานมากๆนะครับแล้วก็ได้เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วโดยเฉพาะผักเนี่ย บุฟเฟ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับมีมากมายหลากหลายอย่างให้กินกับแก้มกับขนมจีนนะครับนี่คือร้านขนมจีนคุณนายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือหนมจีนเจ้านายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ทุกท่านดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ ทุกท่านดูนะครับว่าหนมจีนเจ้านายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ อ่าจานละสี่สิบบาทนะครับโอ้โหสี่สิบนี้อันนี้เส้นสดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สี่สิบบาทแล้วก็เส้นสดด้วยนะครับ กะทิปลานะครับ ทานกับผักสดนะครับใบสะระแหน่ เยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ขนมจีนเส้นสด ชื่อร้านว่าหนมจีนเจ้านายนะครับหนมจีนเจ้านายอำเภอกันทรลักษ์ อ่านี่ใบแมงลัก รสชาติเยี่ยมจริงๆครับ กินคู่กับใบแมงลัก รสเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ และโดยเฉพาะผักสมุนไพรแบบนี้นะครับ สะระแหน่ผมจะชอบมาก อ่ะสรุปนะครับคุณผู้ชมครับขนมจีนเจ้านายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ ต้องบอกว่าอร่อยเด็ดเยี่ยมจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ เอาแจ้งพิกัดร้านอีกทีหนึ่งนะครับพิกัดร้านจะอยู่ถนน เส้นจากอำเภอกันทรลักษ์ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอขุนหาญนะครับอยู่ ถ้าเราอยู่ในอยู่บริเวณของวงเวียน ศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะครับให้มุ่งหน้าวนวงเวียนจะมาทางอำเภอขุนหาญนะครับเลย ทางเข้าโลตัสมาประมาณสัก น่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ ด้านหน้าของคาเฟ่ครัวหลังบ้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ